สวัสดีครับ ผมชูก้า เพื่อนๆเคยคิดกันไหมครับ ถ้าวันหนึ่งมนุษย์หายไปจากโลกหรือสูญพันธุ์ไปหมด โลกที่เราอยู่จะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดวันหนึ่งมนุษย์หายไปจากโลกจริงๆ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือ โลกจะกลายเป็นสถานที่เงียบสงบ เนื่องจากกิจกรรมแต่ละอย่างของมนุษย์นั้นสร้างเสียงดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ความบันเทิง และเสียงจากการก่อสร้าง ทั้งหมดจะหยุดลงกลายเป็นความเงียบทันที รวมไปถึงสภาพอากาศเช่นกัน หลังจากมนุษย์หายไปไม่กี่ชั่วโมง ถ้ามนุษย์หายไปจากโลกทั้งหมด ผลกระทบแรกที่จะเกิดขึ้นคือ ไฟฟ้าทั้งหมดจะดับลงภายในไม่กี่ชั่วโมง เนื่องจากโรงงานไฟฟ้าทั่วโลกใช้งานเชื้อเพลิงจากถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ที่ต้องอาศัยแรงงานจากมนุษย์คอยควบคุมเครื่องจักร และเมื่อไม่มีมนุษย์คอยควบคุมสถานีไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งหมดก็จะหยุดทำงานทันที และโลกก็จะมืดมิดเกือบทั้งหมด เหลือเพียงแค่พลังงานจากแสงอาทิตย์ที่จะยังทำงานต่อไปได้ หลังจากมนุษย์หายไปไม่กี่วัน เมื่อไม่มีมนุษย์ดูแลพลังงานจากแสงอาทิตย์ พลังงานเหล่านี้ก็จะหมดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ถูกขังอยู่ในบ้าน สัตว์เหล่านี้อาจจะตายไปทั้งหมด เนื่องจากไม่มีอาหารและน้ำ หลังจากที่มนุษย์หายไปได้ไม่กี่เดือน น้ำที่ช่วยทำความเย็นให้กับโรงงานไฟฟ้าและโรงงานนิวเคลียร์ โรงงานเหล่านี้ก็จะเกิดการระเบิดขึ้น หลังจากที่โรงงานนิวเคลียร์เกิดการระเบิด สัตว์และพืชนับล้านจะตาย เนื่องจากรังสีที่ออกมาจากโรงงานนิวเคลียร์นั้น จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตอีกยาวนาน และผลเสียต่อมาก็คือ โรงงานบำบัดน้ำที่เชื่อมต่อกับโรงงานไฟฟ้า ก็จะหยุดทำงาน และจะทำให้แม่น้ำและทะเลสาบที่จะเต็มไปด้วยของเสีย และระบบนิเวศทั้งหมดจะถูกทำลาย หลังจากที่มนุษย์หายไปได้หนึ่งปี ธรรมชาตินั้นจะเริ่มสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ หลังจากการโดนระเบิดโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ส่วนตึกขนาดใหญ่และสะพานจะถูกพังลง เนื่องจากไม่มีมนุษย์คอยดูแล และจานดาวเทียมหลายร้อยดวงที่ลอยอยู่บนอากาศ จะตกลงมาสู่พื้นโลก หลังจากที่มนุษย์หายไปได้ ยี่สิบห้า ปี โลกจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป บรรดาพืชพันธุ์จะย้อนกลับเข้ามาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ตึกและถนนจะถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าและต้นไม้ เมื่อพืชเพิ่มจำนวนมากขึ้น ก็จะกลายเป็นแหล่งอาหารของสัตว์หลายชนิด หลังจากที่มนุษย์หายไปได้ สามร้อย ปี สัตว์จะครองโลก สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ก็จะมีจำนวนมากขึ้น เนื่องจากไม่มีการล่าจากมนุษย์ สัตว์ที่ติดอยู่กับสวนสัตว์บางชนิดอาจจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น และการแพร่กระจายของสัตว์ก็จะเกิดขึ้นทั่วโลก และโลกใต้ทะเลก็จะเต็มไปด้วยปะการัง และสัตว์มากมายอีกครั้ง เมื่อโลกผ่านไปได้ หนึ่งหมื่น ปี สิ่งปลูกสร้างของมนุษย์ก็จะหายไปจากโลกใบนี้ และเมื่อโลกผ่านไปได้ ห้าสิบ ล้านปี สิ่งที่จะยังเหลืออยู่จากการหายไปของมนุษย์ก็คือ ขยะพลาสติก ในความคิดส่วนตัวของผมนั้น ไม่ว่ามนุษย์จะอยู่หรือจะไป ก็ยังสร้างผลเสียต่อโลกได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับการที่มนุษย์หายไปจากโลก ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ